สวัสดีครับ มาดู การตอกเสาเข็มนะครับผม พอดีเขามาสร้าง ตึก อาคารอะไรสักอย่างนี่แหละอยู่ ไม่ไกลจากบ้านผมนะครับ สามารถ นั่งอยู่ก็สะเทือนตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะครับ ก็เลยทำคลิปให้ FC ดูครับ เขาตอกเสาเข็มกันแบบนี้เลยนะครับผม นะ ครับ ตอกแบบนี้คือแข็งแรงมากๆนะครับ โครงสร้างอาคารนะครับผม เริ่มทำมาก็ น่าจะเกือบเดือนแล้วนะครับผม มันจะเป็นที่ของผมแล้วก็อีก2เจ้าอยู่ติดๆกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ เป็นตรงนั้นนะครับ แต่ไม่ไกลครับ เดินตรงนี้ไปน่าจะประมาณ70 เมตรนะครับ จากบ้านผมเนี่ย ดูเพื่อนๆเอาซูมสุดๆดูสิ ได้แค่ไหน สุดๆเลย โอ้โห แข็งแรงมาก น่าจะทำอะไรสักอย่างนึงนะครับผม เป็นอาคาร เกี่ยวกับ คล้ายๆโรงเจนะครับ เป็น อะไรกลุ่มอนุตตรธรรมอะไรนี่แหละครับผม สร้าง อยู่ริมโขงนะครับ นี่ โฟกัสก็คืออยากจะให้ดูว่าวิธีการทำงานของเขานะครับเนี่ย โอ้โห แบบนี้นี่แน่นแน่นอนครับ ตอกลงไป โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นำภาพมาให้ชมกันครับ สวัสดีครับ